WellSpa โอนะเครื่องตัวใหม่ เราปัญหาเนี่ยนอกจากลดเซลลูไลท์ไขมันแล้วเนี่ยเราจะช่วยอะไรครับวันนี้
ช่วย เอ่อเขาเรียกว่า drain น้ำเหลืองค่ะ
เออ
อ่า แล้วก็ช่วยลดความตึงของคอบ่าไหล่ที่แบบ
Office Syndrome
Office Syndrome ใช
อ่าอันนี้ช่วยเครื่องนี้ช่วยได้เลยสุดยอดเหมือนหมอนวดที่บ้าน
่ ใช่
ถูกไหมโอเคไหม
มันเหมือนเราไปอะไรนะ กัวซา
ไปกัวซา
คนที่เออคนที่เป็น Office Syndrome เขาจะแก้ด้วยการนวดไทยเนาะ
ค่ะ
ถ้านวดไทยไม่หายก็จะกัวซาเนาะกัวซาไม่หายก็ฝังเข็มอะไรเงี้ยครอบกงครอบแก้ว
ค่ะ ใช่ใช่ ปวดปวดมากแล้วทุกทีเวลาตึงนะต้องไปให้แบบหมอนวดอย่างเงี้ยเข็นแล้วเจ็บมาก
อ่า เออเอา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 ศอกลงใช่ไหม
ใช่อันนี้มา
อ่า แต่ตอนนี้ค่ะ
ใช้ไงคะ
เราจะใช้ใช้คู่กับตัวนี้นะคะ ที่เป็นเจล
ค่ะ ค่ะ
เจลตัวนี้อ่ะแล้วง่ายมากค่ะ กดเปิดเครื่องเนี่ยมันจะมีไฟขึ้นห้าจุดก็คือห้านาที
อ่าฮะ ค่ะ
แล้วก็ลูบเบาๆอย่างนี้เลยค่ะ ทาเจลเสร็จแล้วก็ลูบเบาๆอย่างเงี้ย
อืม
แค่นี้เลย คือหน้าที่ของมันก็คือช่วย drain น้ำเหลือง น้ำเหลืองเนี่ยเขาจะไหลไปสู่หัวใจค่ะ ถ้าเราทำที่ข้างบนก็คือคอบ่าไหล่เนี่ยก็นวดลง
ค่ะ ค่ะ
หัวใจมันอยู่ข้างล่างเราก็นวดลงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราทำที่ขาเราก็นวดขึ้นมาหาหัวใจอย่างเงี้ย
อืม
เป็นไงพี่ติดรู้สึกไหล่ติดเนาะ
รู้ รู้สึกรู้สึกเลยแหละรู้สึก
อืม
รู้สึกเหมือนเวลาไปโดนหมอนวดแต่เบากว่าหมอนวดเพราะหมอนวดเขาจะใช้ศอกกระทุ้งเลยแต่นี่ นี่คือรู้สึกมีเหมือนเป็น เหมือน
ใช่แล้วเราไม่เคยรู้เลยว่าไหล่เราเป็นอะไร ไม่เคยไม่เคยเป็นไหล่ติด
มันตึง
เออ แต่ว่าพอนวดเนี่ยโดนทุกคน
อุ้ยอุตะอุตะ
เนี่ยเห็นไหมมันดีขนาดเนี้ย เนี่ยแล้วเส้นไหล่นะมันจะมีเส้นข้างหน้าก็คือไหปลาร้าแล้วก็นวดลงอย่างนี้ด้วยค่ะ
เออ ไม่จะบอกว่า
ไหล่หน้าแล้วก็ไหล่หลัง
จะบอกว่า ดูเหมือนทำง่ายๆเบาๆนะแต่ว่าความรู้สึกเหมือนมีหมอนวดมานวดเราแต่ว่าไม่เจ็บเท่าหมอนวดแต่มีความรู้สึกว่าเส้นน่ะมันมันถูกมันถูกมันถูกมันมันถูก กดอะมันถูกมันถูกมันถูกคลี่อะมันถูกคลี่อ่อกอะเออรู้เลยว่าเนี่ย
มันถูกคลายใช นี่นี่นี่คือคือคือกักกักเนี่ย
โอ้โอ้ เส้นที่ติดเพราะว่าเป็นคนที่เล่นมือถือแล้วจมอยู่งานแล้วนี่ไม่ได้ไปหาหมอนวดนานมากแต่โควิดไงแต่ก่อนจะต้องนวดทุกอาทิตย์เลยนะเธอแล้วนัดคิวอุ้ย นี่แบบ
ถึงอ่ะ
อุ้ยตายรู้สึกเลยอะ feel
นะ
ทั้งที่เธอเธอไม่ได้กดอะไรแรงเลยอะแต่ว่ารู้สึกแต่ไม่ได้เจ็บนะคะแต่รู้สึกถึงการการทำอะว่ามันจะต้องได้ผล
ใช่ มันกำลังจะคลายอะไรเงี้ย
อืมอืมเออเหมือนเหมือนเวลาที่หมอนวดจะคลายเส้นอะแล้วพี่ไปโดนทีเวลาคลายเส้นเขากดแรงมากเลยนะเธอเพื่อขยี้
รู้สึกแบบนั้นเลยอ่ะ อืม ลองไปสามบ้านแปดบ้าน
แล้วก็ระบมไปถึงอีกหลายวันแต่นี้นี่คือรู้สึกเลยว่าเออมันมันลงไปที่เส้นเลยอะ
ใช่
โอ้ feel different มาก โอ้โอ้โอ้
เนี่ยไหล่หน้าจะติดด้วยอย่างเงี้ย เห็นไหมของพี่ก็ไหล่หน้าติดนะ
เออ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 ติดติดเห็นนะรู้เลยเนาะ
แต่ว่าถ้าไหล่หลังเงี้ยค่ะ ก็ตรงสะบักพี่ไม่ติดเท่าไหล่หน้านึกออกป่ะเออ
ตาย เออ เราเรียนวัดโพเราเรียนวัดโพมาใช่ไหม เธอ ถ้าปกติหมอนวดต้องเค้นอย่างแรงเลยแล้วเรากว่าจะใช้ใช้ข้อศอกอะว่าเออ
ใช่ กว่าจะถึงเนี่ย เราช้ำไปแล้วอ่ะ
นี่นี่แค่แบบแค่แบบเอียงนิดนึงแล้วว่าให้ไอ้ไอ้ตุ่มสัมผัสเนี่ย
เออ โอ้ยที่มันได้ดีแบบนี้นะคะ เพราะว่าเครื่องอ่ะ มันเป็นนวัตกรรม แล้วก็ปุ่มสัมผัสเนี่ยก็เป็นนวัตกรรมเออ
โอ้
มันคือแบบว่าจดสิทธิบัตรคือแบบ
โอ้ ไม่แต่รู้นี่นี่นี่ลองไม่ได้เจ็บนะแต่รู้สึกว่าเออเหมือนหมอนวดนวดจริงๆเลยทั้งที่ไม่ต้องเป็นนั่งเค้นหมอนวดก็ต้องใช้แรง
คือดีเนาะ อ่าแล้วก็ไม่ต้องมีความรู้ด้วย
ต้องโถม เออแต่อันนี้ คุ้มอ่ะเพราะไม่ต้องไปหาหมอนวดแล้วรู้สึกมันห้านาทีคุณก็นวดได้เลยคุณไม่จำเป็นต้องเพราะไปหาหมอนวดต้องขับรถไปที่หมอนวดแล้วรอคิวแล้วก็ไปนอนรอให้นางกระทืบอ่ะ
ใช่ ใช่ ใช่สองชั่วโมงแล้วก็ค่าทิปอีกถูกป่ะ
เออ เบ็ดเสร็จจะพันกว่าบาทแน่ๆมีมีหนึ่งพันน่ะ
ใช่ค่าน้ำมงน้ำมันค่าจอดรถค่าทิป
พื้นสัมผัสอีตุ่มๆนี่มันจะ
เนาะ
ออกอิทธิฤทธิ์อย่างแรงอ่ะ
Metallic W Node ค่ะ
โอ้
เขามีกระแสไฟที่มันเข้าไปกระตุ้นได้ถึงต่อมน้ำเหลืองท่อน้ำเหลืองเพราะว่า
ดิ ไอไอที่เขาบอก microcurrent ใช่ไหม
ใช่ Adaptive Microcurrent หมายความว่ามันสามารถส่งกระแสไฟที่ปรับได้ตามผิวอย่างเงี้ยค่ะสมมุติว่าผิวที่คอพี่อย่างเงี้ย
อ่าฮะ ค่ะ
เออมันมันไม่มีไขมันใช่ป่ะแต่ถ้าผิวที่พุงเราอย่างเงี้ยมันมีไขมันมันจะใช้กระแสไฟที่ต่างกันซึ่งมันปรับได้เอง
ค่ะ อ๋อ คือมันฉลาด
ฉลาดมาก
ทำเองก็ง่ายถูกไหม
ใช่ค่ะถ้าพี่พี่ลองมือเอามือนู้นจับทำอย่างเงี้ยเนี่ยก็ก็เนี่ยก็แค่นั้นเลยอ่ะเออง่ายนะมันไม่ใช่ยาก
เออ เออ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 
นะ
Office Syndrome ทำเองได้ที่บ้านด้วยนะอย่างเงี้ยดิฉันแค่
ใช่ เออ อันนี้คือหมดเวลามันก็จะแบบดับไปเราก็แค่เปิดเข้ามาอีกหนึ่งที
ห้านาทีหมดแล้วเหรอ
อ่ะก็มันก็ขึ้นใช่ไวเกินเนาะแต่ก็หายเนาะ
เออ ดีขึ้นรู้รู้สึกเลยว่าเขาคลี่เส้นให้เราอะเหมือนหมอนวดคลี่อะ
เบานะ อืม ใช่แล้วเวลาเรานวดเนี่ยเราจะรู้สึกเลยมันไม่มันไม่กึกกักเหมือนตอนแรกที่เราเอาเครื่องลง
เออเส้นไม่ติดเหมือนครั้งแรกครั้งแรกอู้ครั้งแรกเมื่อกี้ถูกกุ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 กเลยอะ
อ่ามันมันคลายละ อืม
ตายแล้วคอบาเพราะคอบาคอบาไหล่นี่เป็นตลอดเลยเวลาไปหาหมอจะบอกนวดอะไรนวดคอบาไหล่ค่ะ
อ่า อ่า
ซึ่ง ดีกว่าเยอะเลยอันนี้อันตัดสินใจคิดว่าโดนแล้วค่ะเครื่องนี้ตอนแรกคิดว่าจะไม่โดนต้องโดนแล้วค่ะ
ใช่ อ่า อ่ะ